ฮัลโหล เออมั่ว ไม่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 เอาไม่ไม่หนังร้านนั้น ไม่ใช่ร้านนั้นมีคนละร้านอีกร้านหนึ่ง อ่าร้านตาเวียนร้านตาเวียน ข้าวกะเพรากินดีข้าวหมูกรอบมากินน้อยเออไปร้านนั้นร้านร้านนู้นไม่ไม่เอาไปร้านอื่น
เดี๋ยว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 
ไป อะไร
ไปกันดิ
ไปไหน
ไปกินข้าวกันดิ
ไปกินข้าว
เออ
มึงกินแต่ชวนนั่นลูกกินไม่ชวนเนทเดินผ่านก็ไม่ชวน กิน
ไปกันไปกันเดี๋ยวให้
กินแชมเปญ ไอ้เด็กขาวอยู่หันก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปกินร้านนั้นเดี๋ยวร้าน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 นู้นไม่เอาเออแกเนี้ย
กันนี่ต้องเป็นหรอว่านี่เดี๋ยวเราให้กินกันเลย ไปกันดิ เดี๋ยวไปเลี้ยงกันนี่กินกัน
ฮะ ไอ้ของเองกินไม่ชวนไอ้ของเบื่อ แรงนี่ไปกินกันทันที
ไปกันเดี๋ยวให้มาตักตรงนี้เลย นะ
นี่ก็เปรี้ยว
ไอ้มันเปรี้ยวนั่นหลมว่าหลมเปรี้ยว
เอา
กินได้
เอาเวียด น้อยอยู่
เอาเพื่อ
เฮ้ย มันถูกทับเลย
วีโว
ฮะ
วีโววีโว
ไม่เจี๊ยบนี่เป็นม่อนก็เลยนี่รุ่นแรกรุ่นไม่ไม่นี่นี่
เออ
เออ
เก็บไว้เก็บไว้
เก็บไว้นะ เดี๋ยวเจ้าของมาดึงโกนับเลยถ้าเราอย่างเยื้องอยู่แถวนี้ไม่ได้
เดี๋ยวขนาดนั้น
ถามกับเรา
ขนาดมันนี้จ้ะขนาดนั้นมันนี้จ้ะพี่โก้
เขานับเลย
พี่โก้ไปลาดจ้ะ
ฮะ
ไปลาด
เวลาจะมึงเอาตังมาได้
ไปลาดไป
รับกับมึงเอาเหรอ
ไปถือก็เอามากินที่บ้านนะเดี๋ยวพุทธเข้ามานึงก็เว้น นะ
ช่วยอะไรได้ตอนนี้ถือลูกชิ้นสองหน่วยก็แม็ดแล้วเอามาเลยจ้า
มันไม่พอ
ไม่พอนี่จับไรนี่เราเอามาถือลูกชิ้น
เออเนี่ยเอาตังเปล่าเลยดิไปห้าร้อยไปงั้นนะเออ นะ
เออได้ได้ได้
โอเคนะ
เดี๋ยวเราไปซื้อได้กินนั่นด้วยไปทาน
ได้ได้ได้เดี๋ยวไปพบกันที่บ้านเดี๋ยวเราไปพบกันที่บ้าน
เออเออ แล้วเดี๋ยวอีแม่ ตัวจับก็มาแม่นะ
โอ้ย แบ่งกูได้เหรอตัวจับ เบียตัดตรงตัดถอนได้
ใครแล้วเป็นม่อนน่ะ มันกันม่อนสองม่อนได้นี่ตรงนี้
เครื่องเนี้ย
เออ
เอาแต่ตัวจับเรารุ่นไปไหนวะ
จับซุน
เออโทรไอ้ทีที่
ให้ให้มึงถั่ว
ทีโทรหาทีที่ เฮ้ย เอ้า นี่หมอตัวทับกูบังกูนี่มา
รับถูกรับเองเหรอ
เออแล้วเคสมันอยู่ไหนมาแล้ว ปลื้มมาตกอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้
เป็นไปได้นะ เออเป็นไปได้พื้วะ
แล้วตรงนี้มันตัวทับกูนี่เดี๋ยวต้องเคสมันยังเดี๋ยวใครเอาเคสไปไหนอ่ะนี่
นี่หรือเปล่าหนูเจอจากทางนู้นอ่ะพกมา
ใช่อันนี้แหละ อ่ามัน นี่อ่ะอ้าว พูดไปต้องกูตรงโน้นนี่ เออ อ่ะ ตรงคนนี้ พี่โก้เอาไปไหมฮะ
มันแปลกันนะมึงไงพบถูกรับตัวเองเลยพื้วะ เออ
ว้าว
เออมันเป็นตัวรับมึงไม่ก็แปลกนะ
มันไม่ใช่แล้วป่ะเนี้ยจ้องคนเนี้ย
มันเป็นซับมึงอะ เออไปก่อนอย่าแม่ก่อน ก็ดีแล้วพบถูกรับตัวเองก็ดีแล้วไปไปเออเออเรียกกูมาแล้วเจ้า
อ้าว มันไม่ใช่เลยป่ะเนี้ย เออ เออ มาเคลียร์กันก่อนตา